สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มีเตะกันทั้งหมด แปด คู่เหมือนเดิมครับ ฉะนั้นไปดูดีกว่าครับ ทั้งหมด แปด คู่ในค่ำคืนวันนี้ครับ เราควรจะเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ แอท ยูฟ่า เก้าแปดหนึ่ง คู่แรกครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เชียร์ไปได้เลยครับทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับวันนี้มีโปรแกรมเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเปแอสเชครับลูกทีมของเป๊ปนะครับในการเล่นแชมเปี้ยนลีกปีนี้ครับเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมครับสองเกมที่ผ่านมาก็ชนะรวดสองเกมเลยครับแล้วก็ยิงคู่แข่งไปถึงสิบลูกด้วยกันนะครับบวกกับผลงานในตอนนี้นะครับทีมอย่างเปแอสเชนะครับสี่เกมหลังสุดในการออกไปเยือนนะครับปรากฏว่าพวกเขาชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็สถิตินะครับในการเจอกับแมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมครับสามนัดหลังสุดปรากฏว่าเปแอสเชไม่สามารถบุกมายิงทางแมนซิตี้ที่เอติฮัดได้เลยนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับทางแมนซิตี้ลูกทีมของเป๊ปที่เกมแรกแพ้กับทางโปเชติโนมานะครับก็เชื่อว่าเป๊ปคงจะเน้นลูกทีมแบบสุดๆแล้วก็ไม่ประมาทแน่นอนครับก็เชื่อว่าเป๊ปน่าจะทำได้นะครับในเกมนี้เชียร์ทางแมนซิตี้ไปได้เลยนะครับคู่ที่สองในกลุ่มนี้นะครับทีมที่อยากได้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างคลับบรูชไปได้เลยครับผลงานช่วงหลังในการเล่นในบ้านของตัวเองครับสิบห้าเกมหลังสุดนะครับปรากฏว่าคลับบรูชครับแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับนั่นก็คือการแพ้กับทางแมนซิตี้นะครับที่เหลือในพวกเขาก็ถือว่าผลงานดีและก็เหนียวแน่นในบ้านมากๆนะครับวันนี้ครับผู้มาเยือนนะครับก็เป็นทีมอย่าง อาร์ บี ไลป์ซิกที่ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มครับของแชมเปี้ยนลีกยังไม่ชนะใครนะครับแล้วก็ผลงานการไปเยือนเก้านัดหลังสุดปรากฏว่า อาร์ บี ไลป์ซิกชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับคู่นี้เลือกเชียร์คลับบรูชไปได้เลยนะครับ ข้ามมาที่กลุ่ม B นะครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยครับจริงอยู่ครับทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลตอนนี้ครับพวกเขาเป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนแล้วนะครับดังนั้นวันนี้นะครับทางเจเกนคล็อปเองก็น่าจะมีการส่งตัวผู้เล่นชุดสำรองลงมานะครับแต่ว่าชุดสำรองของลิเวอร์พูลชุดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับระบบทีมดีด้วยนะครับนักเตะอย่างเดว็อกโอริกี้มินามิโนะนะครับก็น่าจะได้ลงเล่นนะครับแต่ว่าซาร่าเองก็น่าจะได้ลงเล่นด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นนะครับคู่นี้เจอกันนะครับเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยสิบเจ็ดนัดหลังสุดลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์พวกเขายอดเยี่ยมมากครับไม่แพ้กับใครเลยแล้วก็ผู้มาเยือนวันนี้เป็นทางปอร์โต้นะครับสถิติช่วงหลังคู่นี้เจอกันนะครับหกเกมหลังสุดปรากฏว่าลิเวอร์พูลชนะไปถึงห้าเกมฉะนั้นคู่นี้ไม่มีอะไรต้องคิดมากครับเชียร์หงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับอีกคู่หนึ่งในกลุ่มนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดไปได้เลยครับพวกเขามีโปรแกรมเล่นในบ้านนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทีมอย่างเอซีมิลานนะครับสถิติคู่นี้เจอกันมานะครับสามเกมหลังสุดทุกรายการนะครับปรากฏว่าแอตเลติโกมาดริดชนะเอซีมิลานทั้งสามเกมเลยนะครับชื่อชั้นและก็ประสบการณ์ช่วงหลังในการเล่นเวทีแชมเปี้ยนลีกครับถือว่าทีมเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดมีมากกว่านะครับดังนั้นคู่นี้ให้เลือกเชียร์ตราหมีแอตเลติโกมาดริดไปได้เลยนะครับ ข้ามมาที่กลุ่ม C กันบ้างนะครับ กลุ่ม C ทีมแรกครับที่อยากได้เชียร์กันนะครับ ให้เลือกเชียร์ทีมอย่าง Sporting Lisbon ไปได้เลยครับ Sporting Lisbon ผลงานช่วงหลังทุกรายการครับ ชนะคู่แข่งมา เก้า นัดติดต่อกันนะครับ ผลงานเล่นในบ้าน สามสิบสอง เกมหลังสุดครับ พวกเขาแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือการแพ้ทีมฟอร์มแรงอย่างอาแจ็กนะครับ ดังนั้นเกมนี้คู่แข่งเป็นทางดอร์ทมุนด์ซึ่งผลงานในการไปเยือนช่วงหลังครับ สี่ เกมหลังสุดแพ้คู่แข่งไปถึง สาม เกมครับ นักเตะตัวหลักๆบาดเจ็บกันเพียบเลยครับ โดยเฉพาะคนสำคัญอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ รวมไปถึงแมตต์ฮุมเมลที่ติดโทษแบนด้วยนะครับ ดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ลิสบอนไปได้เลยครับ อีกคู่หนึ่งในกลุ่มนี้ครับทีมที่อยากจะให้เชียร์นะครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างอาแจ็กทีมแชมป์กลุ่มไปได้เลยครับวันนี้จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนทางทีมอย่างเบซิกตัสนะครับซึ่งผลงานของเบซิกตัสสี่เกมที่ผ่านมาแพ้รวดทั้งสี่นัดนะครับแล้วก็โดนคู่แข่งยิงไปถึงสิบสองลูกด้วยกันครับตรงกันข้ามเลยครับอาแจ็กนี่เป็นทีมที่เล่นมาสี่นัดชนะรวดทั้งสี่นัดนะครับยิงไปสิบสี่ประตูเป็นทีมที่มีสถิติในการยิงเกมรุกดีที่สุดในตอนนี้นะครับถ้านับเฉพาะสี่เกมครับพวกเขาดีที่สุดเป็นอันดับที่สามนะครับเป็นรองเพียงแค่บาเยิร์นและก็ทางแมนซิตี้แค่สองทีมเท่านั้นเองนะครับก็คู่นี้นะครับเลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างอาแจ็กไปได้เลยนะครับก็เชื่อว่าอาแจ็กบุกไปชนะแน่นอนนะครับในการเจอเบซิกตัสนะครับปิดท้ายที่กลุ่ม ดี นะครับทีมที่อยากจะให้เลือกเชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทางเรอัลมาดริดไปได้เลยครับมาดริดวันนี้บุกไปเยือนทางเชรีฟครับคู่นี้ครับเจอกันมาเกมแรกที่เบอร์นาบิวครับปรากฏว่าเชรีฟครับไปทำแสบครับบุกไปชนะมาดริดสองประตูต่อหนึ่งครับเกมนี้นะครับมาดริดพกความแค้นมาเต็มกระเป๋านะครับในการจะล้างแค้นทางฝั่งของเชรีฟแน่นอนครับชนะเพื่อต้องการสามแต้มในการเป็นแชมป์กลุ่มนี้ด้วยนะครับดังนั้นมาดริดครับที่ผลงานช่วงหลังชนะมาสี่เกมรวดนักเตะอย่างวินิซิอุสจูเนียร์ครับเบนเซม่าก็อยู่ในช่วงท็อปฟอร์มนะครับไม่น่าจะใช่งานยากสำหรับมาดริดครับบุกไปชนะแน่นะครับแล้วก็ค่อยไปลุ้นเม็ดสองเม็ดสามกันต่อไปนะครับปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างอินเตอร์มิลานไปเลยครับวันนี้มีโปรแกรมเล่นในบ้านนะครับเจอกับทีมอย่างชัคตาร์โดเนตซึ่งยังไม่ชนะใครเลยนะครับตลอดสี่เกมที่ผ่านมาส่วนทางอินเตอร์ครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าเด็ดดวงเลยครับเจ็ดเกมหลังสุดไม่แพ้กับใครเกมนัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งชนะนาโปลีมาได้ด้วยนะครับดังนั้นตอนนี้บอลกำลังมั่นใจแบบอินเตอร์ครับเล่นในบ้านก็น่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากครับเชียร์อินเตอร์ไปได้เลยนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดแปดคู่ของแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนวันนี้นะครับหากใครชอบ อี พี นี้กดไลค์กดถูกใจกดแชร์กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube โฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ